สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพนะครับนี่ครับวันนี้มวยมันวันศุกร์ของเรา โอ้โห นัดมาถือว่าเป็นอีกหนึ่งนัดใหญ่แล้วครับ นี่ครับคู่แรกนะครับสกายนุ้ยสี่มุมเมืองกับโซมะร่มโพธิ์ยิมครับ ฝ่ายน้ำเงินนักชกจากประเทศญี่ปุ่นนะครับนี่ครับ
สำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับธีรวุฒิศรีละคร ให้คะแนนสามท่านอารันุชกลางดอนชัยทาธิและพงษ์พัฒน์ว่องไวครับ
นี่ครับเราดูคู่แรกนะครับคู่แรกมวยมันในคู่แรก ไฟแดงสกายนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับลูกศิษย์ของพี่นุ้ยคุณชำนาญพิบูลสุขละครับฝ่ายน้ำเงินโซมะร่มโพธิ์ยิม นี่ครับไฟแดงก็พี่นุ้ยสี่มุมเมืองครับแกขึ้นไปถอดมงคลให้ด้วยตัวเองเลยครับ นี่ครับคู่นี้เจอกันในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยหกปอนด์นะครับ ดูประวัติของทั้งคู่ไฟแดงสกายนุ้ยสี่มุมเมืองครับนายอธิชาแซ่เก่าครับสิบเก้าปีจากเพชรบูรณ์ หัวหน้าคณะผู้จัดการก็พี่นุ้ยสี่มุมเมืองแล้วครับคุณ ชำนาญพิบูลสุข แล้วก็มีพี่สารรังสิตครับให้การสนับสนุนปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยนุ้ยสี่มุมเมืองครับ นักชกในดวงใจก็ซ้ายเบรกแตกครับอดีตยอดมวยอดีตแชมเปี้ยนแชมป์มวยรอบด้วยแชมป์ลุมพินีแบนตัมเวทด้วยครับขวานเพชรสอสุวรรณภักดีครับเป็นทั้งครูมวยแล้วก็เป็นทั้งไอดอลของสกายเขาเลยนะครับ สี่สิบครั้งชนะสามสิบแล้วก็แพ้สิบครั้ง ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับโซมะร่มโพธิ์ยิมนี่คนนี้นักชกจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ มิสเตอร์โซมะอิชิดะนะครับ นี่ครับ ก็มาจากประเทศญี่ปุ่นแล้วครับมาจากเมืองโอโอกายามะนะครับโอกายามะประเทศญี่ปุ่น หัวหน้าคณะครูไอซ์ครับอดีตมวยดังครับนวพลอัศวโยธินครับคุณนวพลจันมณี แล้วก็มี มิสเตอร์กันกันดะนะครับมิสเตอร์กันดะซังกันดะซังนะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็ผู้ให้การสนับสนุนปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ร่มโพธิ์ยิมครับนักชกในดวงใจแหมซุปตาจอมบูเจ้ารถถังแล้วครับรถถังจิตเมืองนนท์ สถิติมวยอาชีพอาจจะไม่เยอะนะครับเก้าครั้งชนะหกแพ้สามครั้งแต่เขาบอกชกสมัครเล่นมานี่เป็นร้อยไฟครับพี่อาลี
ครับเรียกว่าชุดนี้นี่อยู่ในชุด แผนงานการสร้างของทีมงานญี่ปุ่นเลยนะครับโอ้มากันแต่ละตัวนี้อันตราย ดูว่าโซมะรายนี้นะครับถ้าจะเทียบกับโคชินักมวยญี่ปุ่นที่มาชกก่อนหน้านี้ ก็น่าจะเป็นรองอยู่เล็กน้อยเท่านั้นแหละครับ
มวยญี่ปุ่นก็มาสร้างชื่อในเมืองไทยหลายคนเลยนะครับ เบอร์ต้นๆก็ต้องเป็นชุดพวกไคโตะววันชัยแหละครับคู่นี้ออกสตาร์ทร้อยหกนะครับสกายลูกศิษย์พี่นุ้ยนะครับโซมะนี่มาดูย้อมผมครับโอ้โหวัยรุ่นรอเลยนะครับพยายามจะเดินตัดเวที basic การชกนี่ยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็ต้องต้องดูเลยครับว่าวันนี้พลังกำปั้นของนักมวยญี่ปุ่นนี่จะกล่อมสกายอยู่ไม่อยู่ครับพี่บอล
โอ้โหโอ้ยโอ้ยนี่ครับ
ถือว่าเป็นเป็นมวยที่กล้าออกอาวุธนะครับทั้งหมัดทั้งแข้งนี่เรียกว่ามาเต็มสูบของมวยไทยเลยนะครับแล้วก็ผ่านการชกสมัครเล่นมวยไทยสมัครเล่นนะครับมาเยอะด้วยครับ
โอ้โหเดี๋ยวดูครับวันนี้ มามวยมันวันศุกร์คู่แรกมา import มาเลยครับ import มาจาก Japan เลยนี่ครับมาซ้ายหน้า โอ้ดูครับการออกอาวุธนี่ มาถ้าไม่บอกว่าเป็นนักชกจากประเทศญี่ปุ่นดูครับมานี่ครับ พลังกำปั้นใช้ได้เลยครับทั้งคู่เลยครับน็อต
อ่ะแต่ตกใจไม่ได้นะครับสกายครับเพราะว่าโซมานี่มาขู่เลยครับไม่เกรงกลัวศักดิ์ศรีบารมีของนักมวยไทยด้วยครับอ่าคู่นี้แฟนมวยอย่ากระพริบตานะครับโอ้ซ้ายไปครับสกายก็ยังชกในเกมตั้งรับอยู่ครับคือน่าจะรู้ตัวครับว่าเจอกับนักมวยกำปั้นหนักครับ
ผลิตภัณฑ์ ซี พี ธุรกิจ ห้า ดาวสร้างงานสร้างอาชีพโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 ขอบคุณบริษัท ซี พี เอฟ Restaurant and Food Chain จำกัดผลิตภัณฑ์ไฮพอกเมนูหมูอร่อยต้องที่ไฮพอกเจ้าสัวข้าวตังมินิไก่หยองสูตรไก่ย่างห้าดาวบริษัท ซี พี เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิพร้อมด้วยเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับเริ่มขยับเหมือนเดิมเลยนะครับโซมะ ค่อยๆขยับเลือกออกอาวุธนะครับไม่ออกพร่ำเพรื่อนี่นะครับโอ้โหทั้งหมัดทั้งแข้งนั่นแรงทุกลูกนะครับสกายจะประมาทไม่ได้เลยนะครับโซมะนี่ไม่ตกใจด้วยนะครับค่อยๆขยับเข้าหามาดูอยู่ที่การยืนระยะเท่านั้นแหละครับโซมะ
ออกหมัดแม่นนะครับนักมวยจากญี่ปุ่นครับ สกายพยายามจะขึ้นคอล็อกไว้ก่อนใกล้เชือกครับกรรมการธีรวุฒิศรีละครเลยแยกครับ ไม่อยากให้ลุกไปไหนเลยครับคู่นี้ร้อยหกปอนด์ครับแต่ว่า นักมวยญี่ปุ่นนี่แกออกหมัดแรงครับสกายก็ยังชกในเกมตั้งรับอยู่นะครับดึงให้นักมวยญี่ปุ่นนี่ออกมาก่อนครับ
อือหืออ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูครับ นี่ครับ ทั้งคู่นี่ มาชกกันแบบโอ้โหมวยกระดูกประสบการณ์เยอะนะครับ <laughs> ไม่ ไม่ใช่มวยใหม่เลยนะครับดูการออกเนี่ยครับ ค่อยๆเลือกออกไม่มีมั่วเลยครับมาสกายสกายแดงครับเพชรบูรณ์โอ้ย นี่กรรมการธีรวุฒิบอกสับมือชกยกสองกลางยก หลุดปุ๊บโดนนี่ครับโอ้โห มา
โอ้โหโซมะนี่มีหมัดคู่อยู่ตลอดนะครับแล้วก็เตะเจาะยางดูว่าสกายนี่ออกอาวุธหลุดบ่อยแล้วครับยกนี้นี่โซมะนี่อาศัยจังหวะนะครับค่อยๆขยับคอยดึงคอยโต้แล้วก็มีหมัดขวาถือว่าต่อยได้หนักแรงเลยครับ
ออกอาวุธแม่นมากครับโดยเฉพาะโดยเฉพาะกำปั้นของโซมะนี่ น่ากลัวเลยนะครับสกายแข้งขวาแหม่หลุดแล้วต้องดึงกลับมาให้ไวนะครับ ดูโซมะแกรอที่จะบวกซ้ายไปครับ สกายก็ยังตั้งป้อมแข้งมาอ้าวขวาเกี่ยวใกล้ๆในล็อกตี ตีเข่าเป็นด้วยนะครับนักมวยญี่ปุ่นคนนี้ครับสกายขึ้นคอกรรมการธีรวุฒิแยกครับ
โอ้โหดูครับคู่เปิดหัวมวยมันคู่แรกของเราครับมาของดีเลยครับ เวทนี้ ยุคนี้ก็ต้องฉลามชนอย่างนี้ด่วนเก้าเก้าอย่างนี้เดี๋ยวดูครับ นี่สกาย ดูมานี่ครับโอ้โหตอนนี้ยังไม่ค่อยมีใครได้เปรียบเสียเปรียบแล้วครับ
เกมยังเบียดอยู่นะครับโซมะก็ยังคงเดินเข้าหาดูว่าสกายยังไม่รีบร้อนนะครับเลือกออกอาวุธเหมือนกัน ชกในเกมตั้งรับไปก่อนนะครับแต่จะประมาทไม่ได้โซมะนี่มาหนักแรงทุกลูกนะครับทั้งแข้งทั้งหมัดมวยขวานะครับแต่ว่าฮุกซ้ายก็ถือว่า หนักแรงใช้ได้นะครับค่อยๆขยับเข้าไปดูนะครับสกายอย่าตกใจนะครับพักกันสัก
จำหน่ายทิฟฟี่ ซาร่า แอนตาซินเยล แอนตาซินชนิดเม็ด ไดฟิลีน เบนด้าห้าร้อย ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร ดีออกไซด์ขอบคุณท่านในห้างวินัยวีระพุชชงนะครับผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอด รวมถึงสยามคูโบต้า สี่สิบห้า ปี สยามคูโบต้า นวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคต ขอขอบพระคุณครับ
มาแล้วครับยกที่สามนะครับเริ่มจะเดินเบียดเดินชนแล้วนะครับสกายไม่สนแล้วครับทีมงานบอกให้ชนปล้ำในตีเข่าอย่างเดียวแต่โซมะนี่มาชิงเดินก่อนมีหมัดหน้าคอยแย่วัดระยะไว้นี่นะครับโอ้โหจังหวะการออกหมัดนี่ดูว่าน่ากลัวนะครับมาดูกันที่วงในแล้วครับจะเป็นของแสลงสำหรับโซมะหรือเปล่านะครับ
อ่ะสกายเริ่มจะติดตัวเริ่มจะเดินบุกแล้วครับอ่าอยู่นอกนี่อาจจะโดนกำปั้นไม่มีรูจากญี่ปุ่นเลยครับอ่าบิดไปตีอ้าวหักมาไม่ล้มโอ้โหสกายอ่าเริ่มจะชกในเกมของตัวเองแล้วนะครับเริ่มจะติดตัวครับ
อ้าวนี่ครับ มายกนี้มาเท่าที่สังเกตดู มาวงนอกครับรุนแรงเลยครับนักชกจากประเทศญี่ปุ่นฝ่ายน้ำเงินครับแต่ว่าถ้าเกิดแหมเจอในเข้าไปเดี๋ยวต้องดูครับ มาเจอในเข้าไปแล้วนี่จะแก้ไขสถานการณ์ได้หรือเปล่าโซมะโอ้ยในมามีเหมือนกันสกายเสียบเข้าไปโซมะตีคืนกรรมการธีรวุฒิแยกก่อนครับ
เอา ดูว่าโซมะเองไฟนี้นี่ก็พยายามจะไล่แขนแล้วก็แทงสู้เหมือนกันนะครับวงในปกตินี่ในไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับโซมะวันนี้ก็อยู่ที่ว่าสกายจะเดินถึงตัวติดตัวเมื่อไหร่ปล้ำไหนได้เมื่อไหร่นี่ได้ลุ้นได้เชียร์แล้วครับ
ยกนี้ยกสามพยายามจะขวางแทงเข่าแล้วครับสกายอ่าสองยกผ่านนี่มาโดนหมัดหลายชุดเลยนะครับยกนี้เริ่มจะเดินเกมชวนทะเลาะในบ้างครับ โซมาก็ยืนปักหลักใกล้ๆคู่นี้ดูเดือดเร้าใจตั้งแต่หัววันเลยครับอ้าวถีบไว้ติดตัวพี่นุ้ยสั่งลุยขวานเพชรสั่งลุยครับตีได้ไหมครับสกายครับ
โอ้โหดู ติดมุมครับติดมุมน้ำเงินครับหน้าบ้านของโซมาอ่านี่ครับสกาย อ่านี่ครับอ่าวันนี้ออกมาผ่อนนิดนึงผ่อนนิดนึงนี่ครับมาดึงให้โซมะเป็นฝ่ายเปิดเกมบ้างโอ้โหคืนคนละแข้งครับคนละแข้ง
โอ้โหเรียกว่าโต้คืนมาแต่ละเม็ดก็แรงๆทั้งนั้นนะครับโซมะทีมงานนี่บอกให้สกายนะเดินนะครับกวักมือเรียกกันแล้วนะครับแต่สกายมาชกในเกมตั้งรับเอามาดูกันนะครับว่าจับได้แล้วตีได้หรือเปล่าโอ้โหไฟนี้โซมะนี่วงในก็มีไล่แขนแล้วก็สู้ด้วยไม่ยอมง่ายๆหรอกครับ
มาครบทุกอย่างเลยนะครับ นักมวยจากญี่ปุ่นครับ ถ้าสกายยังไม่เดินนี่ก็เป็นการเปิดโอกาสให้โซมานี่ออกอาวุธด้วยนะครับแหมเตะซ้ายเอียงไปทีนึงอ่าสกายขยับหาตัวเจอไหมโอ้โดนหมัดกว่าจะเข้าไปถึงตัวโดนไปก่อนนะครับอ้าวล็อกล็อกไว้ตีได้ไหมแหมมันมันใกล้เชือกใกล้มุมครับกรรมการเลยแยกอีกครั้งหนึ่งครับในช่วงท้ายปลายยกที่สาม หมดยกสามครับพักให้นะ
ง่ายทุกอาชีพคาทัดเป็นหนึ่งในเรื่องรีไฟแนนซ์และปิดเล่มรถยนต์ครับปรึกษาฟรี ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า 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 สาม ห้า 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 แล้วก็ขอบคุณบริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชนครับผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยเต็มสูตรตาหัววัวคันไถใช้แล้วได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับโซมะออกมาเล่นจังหวะสองเหมือนกันนะครับวงในก็พยายามจะไล่แขนแล้วก็ตีสู้มาดูกันนะครับว่าสกายนี่จะเร่งได้ขนาดไหนนะครับ ดูตอนนี้นี่ทีมงานบอกให้เดินก็เดินแล้วนะครับพยายามจะเบียดจะปล้ำในแต่ไฟนี้โอ้โหแข็งแรงนะครับวงในของโซมะดูจังหวะการไล่แขนกดแขนเอาเริ่มเริ่มตีได้เหมือนกันแล้วนะครับสกายเสียงเชียร์ก็มาครับ
อ่าต้องเดินเร่งเลยครับไม่ต้องไปยืนคุยไม่ต้องไปจ้องหน้าแล้วครับอ่าสักมาถ้าอยู่ห่างนี่โดนหมัดครับสกายอ่าตื้อเข้าไปพยายามจะหาคอคออยู่ไหนขึ้นแล้วตีได้ไหมตี อ่าโซมะโดนในแล้วมาขอพับคออ่อนไม่ได้นะครับ
อ่านี่แหละครับเป็นการพิสูจน์เลยครับ ธาตุมวยนะครับของนักชกจากประเทศญี่ปุ่นแหมนอกเราเห็นแล้วโอ้โหผ่านเลยครับโซมะแต่ในอ้าวสกายจับได้นี่ครับโซมะ มาสู้ในเลยครับใช้ได้เลยครับ
ไฟนี้ดูว่าจะวางแผนแก้เกมมาดีเหมือนกันอยู่ที่สกายแล้วนะครับจะชนได้ตลอดหรือเปล่าพอเริ่มเบียดเริ่มปล้ำในได้นี่โอ้โหเสียงเชียร์นี่กระหึ่มดูจังหวะนี้นะครับจังหวะการล็อกของโซมะโอ้ไล่แขนแล้วก็มีแทงสู้ด้วยอย่าสนุกแล้วครับแบบนี้สนุกแล้วครับ
อ่านี่แหละครับคู่เปิดหัวครับมวยมันวันศุกร์ในการทำงานของทีมงานเพชรยินดีมันต้องแบบนี้อ่าหมัดโดนไปก่อนนะครับสกายโอ้ซ้ายครับอ้าวคืนได้ไหมติดตัวแล้วตี อ่าพยายามจะตื้อด้วยเพลงเข่าครับมาแต่ดูครับโซมาแกดันเข้าเชือกโอ้โหเลือดกำเดานี่ทะลักออกมาแล้วครับสกาย
โอ้โอ้โอ้นี่ครับมาจูบกำปั้นเข้าไปครับโอ้ยนี่ครับ อือหือเดี๋ยวต้องดูครับ โอ้ยมาเหมือนกับตอนนี้ตั้งหลักให้อยู่ก่อนครับสกายโอ้โหเดินเข้าไปโดนก่อนครับมาพอจับได้ก็ก็ตีไม่ได้ครับโอ้โหตอนนี้
โอ้โห จะเบียดเข้าไปปล้ำในนะครับแต่โซมะนี่ดูจะมั่นอกมั่นใจแล้วนะครับอาศัยความรวดเร็วแล้วนะครับมีลูกถีบคอยสกัดมีหมัดโต้ขึ้นหนักๆนะครับดูวงในนี่ก็ตีได้แล้วครับไม่รู้ใครมวยเข่าแล้วนะครับมาถึงตอนนี้โอ้โหพยายามจะเล่นจะเดินไม่สุด
ต้องเดินให้ติดตัวตลอดนะครับแล้วก็ทำให้โซมานี่อ่อนระหยโรยแรงให้ได้ครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่อ่อนระหยโรยแรงโอ้โหมีเด้งตีก่อนด้วยอ่าสกายตีได้ อ่าดูว่าเริ่มจะไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับสกาย
โอ้โหนี่ครับมาเจอหนักหนักแรงแรงไปเยอะพอสมควรนะครับมาเดี๋ยวดูครับมาพอผ่อนผ่อนนิดนึงแล้วก็ตอนนี้มาก๊อกสองมาแล้วครับสกายโอ้แต่ว่ามันหมดยกสี่ครับอ่ะเดี๋ยวแก้ไขสถานการณ์ในยกต่อไปนะครับพักแป๊บเดียวครับ ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายครับ
เอาละครับยกสุดท้ายนะครับต้องมีหมัดมีศอกมาช่วยแล้วนะครับโอ้โหสกายจะเข้ามาจะปล้ำในนี่โซมะรัดเอาไว้ก่อนนะครับเผาเวลาไปเรื่อยแล้วก็อาศัยจังหวะด้วยนะครับไม่ปะทะมั่วดูนะครับออกซ้ายออกขวาโอ้โหวันนี้อาวุธมวยนี่มาครบเครื่องจริงๆครับ
ไฟที่แล้วนี่ที่โซมาต่อยที่รังสิตก็ดูว่าในยังไม่มีนะครับแต่ว่าวันนี้นี่พัฒนาฝีมือขึ้นมาครับจังหวะจงจังหวะจับแล้วก็มีเด้งตีให้เห็นด้วยนะโอ้โหต่อยมาสุดเลยครับทีบไว้อีกโอ้หลากหลายเลยนะครับโซมาคนนี้ครับ
โอ้นี่ครับมาตอนนี้โมโหแล้วครับสกายอือหือ โอ้นี่ครับมาเดี๋ยวต้องดูครับตอนนี้ ที่มุมแดงบอกอ่ะในทิ้งไว้ก่อนในทิ้งไว้ก่อนกำปั้นกำปั้นตอนนี้ต้องเน้นกำปั้นแล้วครับสกาย
พยายามจะเดินต่อยหมัดนะครับแต่โซมะนี่ไม่ตกใจนะครับมีบวกตลอดดูวงในไม่รู้อย่างที่บอกนะครับไม่รู้ใครมวยเข่าแล้วครับมาถึงตอนนี้นะครับโอ้โหโซมะนี่ในก็ล็อกแขนไล่แขนกดแขนเอาไว้ทำผลงานได้ดีเลยนอกนี่ก็ทั้งแข้งทั้งหมัดแล้วครับไฟนี้สกายนี่โดนไปเยอะเหลือเกินครับ
ประมาทนักมวยต่างชาติไม่ได้นะครับชั่วโมงนี้ครับ โดยเฉพาะนักมวยจากประเทศญี่ปุ่นนี่มาแต่ละคนนี่โอ้โหไม่ธรรมดาเลยครับ อ่าทีไว้อีกครับอาวุธมวยกันหลากหลายด้วยนะครับโซมะดูครับในแม่เด้งตีจังหวะจับจับไปจับมาก็ไม่เสียเปรียบนักมวยไทยแล้วครับ เหลืออีกหนึ่งนาทียี่สิบวินะครับจบคู่นี้คู่ต่อไปนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของวันเลยครับ จตุรัสซับปีดาครับหรือสีเสื้อใหม่นะครับบังฤทธิ์เอฟไมเคิลนะครับเจอกับเพชรบุญช่วยแสนสุขยิมครับในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ ทั้งจตุรัสแล้วก็เพชรบุญช่วยนี่ถือว่าเป็นจอมหักปากกาเซียนก็ว่าได้ครับพลิกล็อกได้อัดฉีดมานับครั้งไม่ถ้วนแล้วครับพี่บอล
โอ้โหเดี๋ยวต้องติดตามเลยครับ แล้วมาเกจิหลายสำนักอุ้ยโอ้โหมีศอกดักด้วยครับโซมา
เรียกว่าพอดูว่าได้เปรียบหน่อยนี่โชว์เลยนะครับไม่ปะทะด้วยอาศัยความรวดเร็วนะครับเล่นวงนอกเลยดูว่ายังไม่ยอมนะครับดูเดินขู่ด้วยเอาโอ้โหสกายโดนเข้าไปนี่อ่อนละโหยลอยแรงปวกเปียกไปหมดเลยนะครับพอโดนนวดมาเจ็บๆตั้งแต่ยกแรกๆนะครับ
พัฒนาฝีมือขึ้นมาได้น่ากลัวนะครับ โอ้แล้วกูดูสเต็ปเท้าครับมาชกเหมือนฉลามชนสามารถพยัคฆ์อรุณยิมเมื่อวานเลยครับเข้าออกซ้ายว่องไวเอาโอ้โหดูต่อย แล้วต่อยแม่นด้วยนะครับ อ่ะเวลาก็ไล่หลังลงมาแล้วครับเหลืออีกสิบวิครับ เดี๋ยวจบคู่นี้ย้ำนะครับว่าคู่ต่อไปไม่ควรพลาดจริงๆครับ ชื่ออาจจะไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายครับแต่ว่าทั้งคู่นี้เชื่อว่าอยู่ในใจแฟนมวยทั่วประเทศครับทั้งจตุรัสแล้วก็เพชรบุญช่วย เสียงระฆังมาแล้วครับเดี๋ยวดูการชูมืออย่างเป็นทางการ อ๋อดูสีหน้า ก็บอบช้ำพอสมควรนะครับเลือดกำเดาไหลด้วยนะครับสำหรับสกาย กรรมการเดินหยิบใบคะแนนครับ ใบที่สอง แล้วก็ใบสุดท้ายครับ ไปญี่ปุ่นครับโซมะร่มโพยิมครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนสกายนุ้ยสี่มุมเมืองไป